สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาวิเคราะห์กราฟแท่งเทียนกันนะครับ ซึ่งเราก็ปั้นพอร์ตกันมาเรื่อยๆนะครับ หลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็ตามเช่นเดิมนะครับวินัย5ไม้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเป็นกำลังใจกัน สำหรับท่านที่สนใจอยากจะ เปิดบัญชีเทรดฟรีนะครับ ก็มีรายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนท่านที่อยากจะศึกษาหาความรู้นะครับ เกี่ยวกับการวิเคราะห์ กราฟแท่งเทียน ก็ ดูได้ที่ช่อง YouTube นะช่อง ดิจิตอลเทรดเดอร์ นะครับ รับชมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วย เป็นกำลังใจกัน ก็เข้ามาที่โบรกเกอร์ IQ Option ผมก็จะมีเส้นแนวรับแนวต้านนะที่เป็น เส้นสีชมพูแล้วก็สีดำนะครับ เป็นเส้นแนวนอนนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า แนวต้านของเราก็อยู่สูงสุดนะครับ เราจะเข้าออเดอร์กันที่แท่งเทียนนะครับ แท่งละ 1 นาที หมดเวลา 1 นาทีนะครับ รอครับรอกราฟ ตอนนี้เขา ทะลุแนวต้าน แล้วก็กลับลงมาหรืออย่างไร <laughs> ก็รอเขาก่อน ซึ่งวันนี้เราก็ ดูแล้วนะครับ คู่นี้ ยังไม่ตัดสินใจ อ้าว ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเรา สำหรับตลาดนี้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็ต้องศึกษา เรียนรู้กันก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง ลงทุนด้วยเงินจริงนะครับ เรามีเดโมให้ฝึก นะครับ ก็ฝึกกันก่อนจนกว่าจะมั่นใจนะครับ ด้วยรูปแบบและก็เทคนิคนะครับ ที่เราเคย ศึกษาและเรียนรู้นะครับ กันมาเป็นประจำนะครับ ให้คล่องซะก่อน ให้ชำนาญซะก่อนนะครับ เราจึง ลงเงินจริงนะครับ ตอนนี้กราฟกลับตัวลงมาแล้วนะครับ จะลงมาจริงหรือเปล่า ไม้แรกของเรา กราฟ ยังอยู่ที่แนว ก่อนนั้นแนวนี้คือแนวต้าน ตอนนี้เป็นแนวรับ ลงมาถึงแนวรับด้านล่างแล้ว ทะลุแนวลงมานะครับ มาถึงแนว รับข้างล่างหรือเปล่า เส้นสีชมพูนะก็ต้องรอนะครับ ตอนนี้รูปแบบแท่งเทียนกลับตัว ลงมาแล้วนะครับ ลักษณะกลับตัวลงแบบ3แท่งแต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าจะสมบูรณ์ได้คือแท่งแดงนี้จะต้องวิ่งลงมายาว ทะลุแนวรับข้างล่างมาก่อนนะครับ กราฟพ้นแนว นะครับพ้นแนวไปแล้ว ลงมาไหมลงมาต่ำหรือเปล่า ลงมาอีกหรือเปล่า <laughs> ดู เหลือเวลาเล็กน้อยนะครับเราเข้าออเดอร์กันแท่งเทียนแท่งละ1นาทีนะครับ หมดเวลา1นาทีตอนนี้กราฟยังอยู่ในโซน แรงซื้ออยู่ด้านบน แล้วก็เป็นเทรน ขึ้นนะครับขาขึ้นนะครับจะเห็นว่ามีแท่งเขียว หลายแท่งขึ้นไปเรื่อยๆยาวๆกันไป ตอนนี้ก็ ทะลุแนว ต้านไปแล้ว พ้นหรือเปล่า เราจะกดลง แต่ว่า ค่อนข้างจะเสี่ยงเหมือนกัน เข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับก้ำกึ่งระหว่างกราฟจะลงหรือไม่ลงนะครับ มีสิทธิ์ลงได้และขึ้นได้นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปแล้วก็ปล่อยเขาไปไม้แรก เพราะว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เราก็ คาดการณ์ว่าเขาจะลงเราเลยเข้าออเดอร์ไปแต่เพิ่งเห็นกราฟเขาขึ้นไปเหนือแนว ก็ ขึ้นไปก็ให้ไปนะครับก็ไม่เป็นไรอ้าวลงมาก็ <laughs> ไม่เป็นไรไม้แรกของเรา การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับผู้ที่สนใจก็ควรศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เราก็ปั้นพอร์ตกันมาเรื่อยๆหลายวันแล้วครับ ไม้แรกผ่านไปไม้ที่สอง เราเข้าออเดอร์เลยไม่ได้รอ นะครับเพราะว่า คาดการณ์ว่าเขาจะลงนะแต่ว่าเขายังอยู่ระหว่างกึ่งกลางอยู่ระหว่าง แนวทั้งสองแนวนะครับด้านบนก็เป็นแนวต้านด้านล่างก็เป็นแนวรับ อยู่กึ่งกลางความจริงเราต้องรอ ให้แท่งนี้เขา เลือกทางก่อนนะครับ แต่เราก็เข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับที่จะพลาดได้เสมอนะครับ ทุกเทคนิคนะครับมีความแม่นไม่ 100% นะครับ กราฟก็ผันผวนนะครับ อยู่กึ่งกลางระหว่างแนวรับแนวต้านนะครับ ลงได้ขึ้นได้นะครับ ลงได้ขึ้นได้ <laughs> ให้ไป นะครับ 2ไม้ติดตามปกติวินัย5ไม้เราก็ควรจะหยุดนะครับ แต่ว่าเห็นกราฟเขาลงมานะครับ กลับตัวลงมาแล้วนะครับ กลับตัวมาใต้แนวต้านเส้นสีชมพูแล้วเราก็เลยเข้าออเดอร์ไปนะครับ เป็นไม้ที่3ยังอยู่ในวินัย5ไม้อยู่ นะครับ2ไม้แรกปกติแพ้แล้วเราต้องหยุดนะครับแต่เรามองเห็นว่ากราฟเขาน่าจะลง และเขาก็น่าจะเป็นใจให้เรานะครับเราก็เข้าตามรูปแบบนะครับ เทคนิคเดียวนะครับ เทคนิคเดียวเท่านั้นก็พอนะครับ ที่เรามั่นใจและเคยมีสถิติ ซ้ำๆเดิมๆมาอยู่แล้วนะครับเราก็อาศัย รูปแบบนี้สถิติที่เคยผ่านมาความน่าจะเป็นนะครับ ว่าเขาน่าจะลง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเป็นกำลังใจกัน นะครับไม้ที่3ขอบคุณมากนะครับ กราฟกลับตัวลงนะครับ ขึ้นไปย่อนิดนึง ขึ้นไป ขึ้นไปยังไม่เข้าเดี๋ยวรอดูก่อน รอก่อนว่าเขาลงจริงไหมลงจริงย่อขึ้นกดลง พอดีเลยครับเขาลงมานะครับเราก็เลยกดลงมา กราฟก็ยังจะดีดขึ้นอีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเห็นเส้นสีฟ้าตัดสีดำแล้วนะคาดการณ์ว่าเขาจะลง ถ้าเขาขึ้นไปก็ปล่อย indicator ของเราที่ใช้มาเป็นประจำเห็นว่าสีฟ้าตัดสีดำเมื่อไหร่นะครับ เปิดแท่งใหม่มาเราก็เข้าออเดอร์นะครับถ้าเป็นขาลงเราก็กดลงนะครับถ้าเป็นขาขึ้นเราก็กดขึ้นเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ไม้ที่4ให้ตลาดไป2นะครับ แล้วก็ตลาดก็ให้เรามา2ไม้นะครับ ยังอยู่คู่เดียวนี่แหละครับเดี๋ยวรออีกทีหนึ่ง ลักษณะ follow trend นะครับ น่าจะกดลงได้อีกสักไม้หนึ่งคู่นี้แหละครับ เพราะว่า กราฟยัง ยังไม่ลงมาต้องรอนะครับรอให้เขาปิด แท่งแดงที่มีโดจิก็เรียกว่าแท่งอะไรแท่ง pin bar นะครับ มีไส้บนไส้ล่างเป็นแท่งแดงเนี่ย นะครับเอาละครับลงมาแล้วเดี๋ยวรอเปิดแท่งต่อไปครับ แท่งต่อไปถ้า ยังอยู่ลักษณะนี้อยู่นะครับย่อขึ้นเราก็เข้าออเดอร์กดลงนะครับ เป็นไปตามรูปแบบ follow trend นะครับตามเทรนขาลง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเป็นกำลังใจกัน ซึ่งในวันนี้ก็มาวิเคราะห์กราฟแท่งเทียนกันครบ 5 ไม้แล้วนะครับรูปแบบ ที่เราเข้าในวันนี้น่าจะเป็น กลับตัวลง แล้วก็ follow trend ก็คือกลับตัวลงทั้งหมดนะครับ ครบ 5 ไม้ ด้านซ้ายมีแท่งเขียวยาวทำให้แท่งแดงนี้มีพื้นที่ในการวิ่งลง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่สนใจก็ ศึกษาเรียนรู้กันได้นะครับมีคลิปให้เรียนรู้กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เป็นกำลังใจให้นะครับกับทุกท่านนะครับให้ประสบความสำเร็จกันทุกคน เอาละครับวันนี้ก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้นะครับ ครบ5ไม้วินัย5ไม้สวัสดีครับ